พักร้อนการเมืองช่วงปีใหม่แต่ยังไม่พักรบค่ะ จากนี้ไปนะคะจะเหลือเวลาอีก สามสิบแปด วันค่ะ ก็จะเดินไปถึงวันหย่อนบัตรการเลือกตั้งสสในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้นายกอนุทินชาญวีรกูลค่ะ เป็นประธานในการประชุมครม.นัดส่งท้ายปีเก่านะคะ ที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ พร้อมกันนี้ค่ะ นายกก็ได้อวยพรสื่อและก็พี่น้องประชาชนค่ะ บอกว่าปีหน้าเป็นปีม้าจะคึกคัก ขอให้ทะยานไปข้างหน้าอย่างมั่นคงทุกโศกในปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอให้หมดไป ส่วนปีหน้าเป็นปีม้าค่ะ เขาจะได้กลับมาเป็นนายกสมัยที่สองหรือไม่ จะกลับมาขี่ม้าขาวหรือไม่ ก็อยู่ที่พี่น้องประชาชน นอกจากนี้คุณอนุทินนะคะ เขายังตอบคำถามสื่อค่ะ ถึงแผนการหาเสียงของพรรคภูมิใจไทยค่ะ บอกว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยไม่เน้นเรื่องการปราศัยค่ะ เพื่อเปิดตลาดในพื้นที่กทม เพราะว่าผู้สมัครของพรรคส่วนใหญ่ค่ะ ก็คุ้นชินกับพื้นที่ของตัวเองอยู่แล้ว นอกจากนี้พรรคเองค่ะ ก็มีผู้ดำเนินการหาเสียงอยู่แล้วค่ะ จากท่าทีของคุณอนุทินนะคะ ทำให้ถูกประเมินค่ะ บอกว่าเขาเนี่ยดูจะมีความมั่นใจว่าในการเลือกตั้งรอบหน้าอาจจะได้กลับเข้าทำเนียบเป็นครั้งที่สองหรือไม่ อีกทั้งคุณอนุทินเองค่ะ เขาก็ไม่ได้ขึ้นเวทีดีเบตนะคะแข่งกับแคนดิเดตนายกจากพรรคอื่นๆ ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นสไตล์เดียวกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า แคนดิเดตจากพรรคกล้าธรรมค่ะ ซึ่งใช้รูปแบบในการหาเสียงเหมือนกันค่ะ มีความเป็นไปได้นะคะว่ารูปแบบการทำงานการเมืองของพรรคภูมิใจไทยกับพรรคกล้าธรรม จะเน้นเจาะไปที่สสเขตมากกว่า แล้วก็เมื่อดูจากบ้านใหญ่ค่ะ ที่พากันเข้าพรรคกล้าธรรม แล้วก็พรรคภูมิใจไทยมาก่อนหน้านี้ ส่วนใหญ่ก็น่าจะการันตีกันได้ค่ะว่าโอกาสที่สองพรรคนี้นะคะ จะได้สสเขตเป็นกอบเป็นกำ มีความเป็นไปได้สูงค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ การเลือกตั้งรอบนี้ค่ะ เมื่อการเมืองแบ่งออกเป็นสามขั้วค่ะ อาจจะเป็นเรื่องยากที่พรรคใดพรรคหนึ่ง จะชนะเลือกตั้งแบบที่เรียกว่าแลนด์สไลด์ หรือว่าได้ไม่ต่ำกว่า สองร้อย เสียงขึ้นไปค่ะ ดังนั้นนะคะ เกมการเลือกตั้งค่ะ ที่จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญค่ะ อาจไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขสสเท่านั้นนะคะแต่ต้องดูว่าใครจะจับมือกับใครแล้วไปตั้งรัฐบาลผสม แล้วก็สูตรไหนจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทย พรรคประชาชน หรือพรรคภูมิใจไทยเองค่ะ โดยในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเองค่ะ พรรคสีน้ำเงิน ดูเหมือนว่าจะมีลักษณะของการประนีประนอมมากกว่าสีอื่นนะคะ เมื่อวันนี้บางพรรคค่ะ ก็ประกาศจุดยืนแล้วว่าจะไม่จับกับบางพรรคค่ะการเมืองไทยวันนี้ค่ะ แม้ตัวเลขสสนะคะ จะเป็นตัวชี้วัดว่าใครจะได้เป็นพรรคอันดับหนึ่งค่ะ เข้ามาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลในอีก สามสิบแปด วันข้างหน้าค่ะ ในระหว่างนี้ที่เรากำลังเห็นทุกพรรคการเมืองค่ะ พวกเขาเดินหน้าหาเสียงกันอย่างดุเดือดแล้วก็เข้มข้น ฟาดฟันกันไปมา แต่ลึกๆแล้วเชื่อเถอะค่ะ พวกเขาก็ต่างเจรจากันนอกรอบ จับมือกันเอาไว้อย่างหลวมๆ เพราะถ้าหากไปรอหลังวันเลือกตั้งวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ผ่านพ้นไปแล้ว จะมาจับมือกันแข่งจัดตั้งรัฐบาล ก็ดูจะช้าไปละค่ะ